สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปรู้จักกับ Bitcoin Dominance หรือ BTC.D นะครับ ทีนี้เนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ เจ้าตัว Bitcoin Dominance นะครับหรือว่า BTC.D เนี่ยไม่ใช่เหรียญใหม่หรือว่าเหรียญลูกของเจ้าตัว Cryptocurrency นะครับแต่ว่าเป็นนะครับผมอัตราสัดส่วนนะครับการครองตลาดเนี่ยของ Bitcoin นะฮะเมื่อเทียบกับมูลค่าทั้งหมดของ Cryptocurrency ครับหรือพูดกันง่ายๆก็คือว่ามีจำนวนการถือครองของ Bitcoin นะครับผมเทียบกับปริมาณเหรียญ altcoin ทั้งหมดเนี่ยของตลาดเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นั่นเองครับทีนี้เนี่ยทำไมเขาถึงต้องเอาเจ้าตัวเหรียญ Bitcoin เนี่ยมาเทียบกับเหรียญ altcoin เนี่ยในตลาดนะครับก็เพราะว่าก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้าไปดูในส่วนของกราฟของ TradingView นะครับผมก็จะเห็นว่าถ้าคุณเนี่ยเข้าไป search คำว่า BTC Dominance นะครับผมว่าหรือว่า BTC.D เนี่ยแล้วคุณไปสังเกตจากกราฟนะครับคุณจะเห็นว่าสัดส่วนของเขานะครับผมณปัจจุบันเนี่ยวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เนี่ยสัดส่วนการถือครองนะครับผมเจ้าตัว Bitcoin เนี่ยในตลาด Cryptocurrency ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 41% ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเทียบกับปริมาณทั้งหมดนะทีนี้เนี่ยเหล่านักลงทุนนะครับเวลาที่เขาจะทำการเทรดเหรียญหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะต้องมีเครื่องมือหลายๆเครื่องมือนะครับในการวิเคราะห์เนี่ยเพื่อดูว่าแนวโน้มของตลาดเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเป็นภาวะแบบไหนนะครับผมซึ่งนะครับผมเจ้าตัวกราฟ Bitcoin Dominance ตัวนี้เนี่ยก็จะทำการเปรียบเทียบนะครับเพื่อวิเคราะห์ว่าปัจจุบันนะครับนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเลือกที่จะไปลงทุนเนี่ยกับเหรียญ Bitcoin นะครับหรือว่าไปลงทุนกับเหรียญชนิดอื่นเนี่ยมากกว่ากันนะครับเพื่อดูอัตราส่วนนะครับว่าเงินในระบบนะครับผมตอนนี้เนี่ยไหลเข้าสู่ Bitcoin นะครับหรือว่าไหลเข้าสู่ altcoin ประเภทอื่นๆนั่นเองครับเพื่อจะดูแนวโน้มนะครับของตลาดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยภาวะตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะผมโดยนะครับผมถ้าเกิดว่าสังเกตจากกราฟ Bitcoin Dominance ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเทรนเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียงนะครับผมกับมูลค่านะครับของเหรียญ Bitcoin นั่นเองครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาให้นะครับซึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลงทุนในด้านของคริปโตจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องดูในส่วนของกราฟอื่นๆเนี่ยเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับเพื่อเป็นตัวช่วยนะครับในการตัดสินใจนะครับผมของภาวะของตลาดณขณะนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับโดยนะครับผมในกรณีส่วนใหญ่ของเจ้าตัวกราฟ BTC Dominance ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเทรนขาลงนะครับของ BTC Dominance เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อตลาดของคริปโตเนี่ยเป็นช่วงของตลาดกระทิงครับก็โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ